สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องช่างน้อยพาเพลิน สวัสดีตอนเที่ยงๆบ่ายๆนะครับผม เข้ามาเบิงงานพี่น้องมาดูช่างทำงานนะครับตอนนี้โดม ตั้งเสาเสร็จหมดแล้วนะครับผมตอนนี้โดม ตั้งเสาเสร็จหมดแล้วฝั่งนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับฝั่งนี้ ตั้งเสร็จตั้งแต่เมื่อวานครับพี่น้อง ฝั่งนี้ก็กำลังตั้งเมื่อเช้านะครับ <laughs> กำลังตั้งเมื่อเช้า วันนี้ช่างทำกำแพงมาม่าเลยพี่น้องเลย ได้กำแพงมาม่าเพราะว่า มันเปียกครับพี่น้องมันเปียกเฮ็ดงานยากก็เลยไม่มาเลยแล้ววันนี้ น่าจะเป็นพรุ่งนี้แหละครับผมให้มันแดดมันก่อน
เก็บ
ช่างทำกำแพงไม่มา มาเบิ้งพี่น้องมาอยู่ออฟฟิศพี่น้อง มาเบิ้งมาแย่งซอยสร้าง มึงนี่นั่นซอยกันครับผม วันนี้ไลฟ์สดอยู่ที่จังหวัดหนองคายนะครับวันนี้ทีม งานแสงทองฟินแลนด์เต็มวงนะครับผม มากับน้องอามครับพี่น้อง มากับน้องอามทุกครับก่อนแล้วทุกครับทุกครับก่อนแล้วทุกครับทุกครับ
ครับ
ทุกครับแล้วทุกครับ
ครับ
มาเด็ดน้ำกินข้าวเขากันแล้วพี่น้องก็เลยเขามาเบิ่ง
ตก
ตกลูก เรายืนทาพ่อเห็นได้ยืนทาพ่อเห็นได้หรือ จุ๊บจับมือจับมือ น้องอามาด้วยนะครับผม อามาเล่นน้ำ พออุปโลเหยียบเหยียบอ่ะ
ช่าง
เรียนซ้ายเรียนซ้าย
ช่าง
ตั้งเสาเสร็จหมดแล้วนะครับผมหมดจะขึ้นเหล็กเขาเดี๋ยวพี่น้องตั้งเสาแล้ว
ใช่ใช่ ใช่
ขึ้นเหล็กแป๊บเดียวนะครับ
ช่าง ช่าง
จับผม
ช่าง
ตั้งเสาแล้วก็จะเทปูนครับหมดแรง
ช่างช่างช่าง
ครับผมครับผมครับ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 
ช่าง ช่าง
เสาครับ เสา10 ต้นนะครับผม เสา10 ต้นครับพี่น้อง ตั้งเสาเสร็จหมดแล้ว มีแต่สร้างทีมสร้าง เฮ็ดโดมครับอยู่ฝั่งนี้ครับผมแต่ว่าอยู่ฝั่งนู้น ช่างทำครัวมาอยู่นะครับผม ครับผมครับผม ช่างทำครัวมา นี่ข้าวเที่ยงหรอวะแม่ ก๋วยเตี๋ยวย่ายก้อนบ่ นะครับพี่น้องตั้งเสาปรับระดับน้ำพาน้องอามาเที่ยวออฟฟิศ ยังให้แต่ให้หนังให้งานมาดู
นั่น
งาน
นั่น
เออแน่นอนแน่นอนระดับดำ <laughs> เออสัตว์ แล้วล่ะพี่น้องเสาสุดท้ายแล้วครับผมเสร็จแล้วก็จะเทปูน เทปูนนะครับ เสร็จแล้วก็เทปูนมาเล่นน้ำสร้างเห็นแล้วพี่น้องมาเล่นกับช่างอยู่ที่เนี่ย ช่างหน่อยกินข้าวห้องก็แล้วกัน โอ้แรงดีแรงดี
แม่งว่าไปไร วันบ่กิน ยังไงวะ
กินได้วะ
บ่
ยกขึ้นจักสองเส้น
ดันลงไปขี้ตม
ขีดตมดูดขีดตมดูดแล้ว อันนี้ออกแล้วก็ทาสีแล้วครับผมแข็งเร็วเนาะสีเนาะ เดี๋ยวคนให้ยัง เฮ็ดงาน
นั่น
สร้างเฮ็ดงาน
นั่น
เฮ็ดหยังครับ
ครับ
สร้างเฮ็ดงาน
อยู่ไปไว้ตั้ง
นั่น
เบิ่งเบิ่ง
บ่มอง
เบิ่งสักนิด ช่างทำงานตั้งเสานะครับ โอ้ตั้งเสาเร็วเทปูนพี่น้องมัน พอเทปูนแห้งเสร็จก็จะขึ้นเหล็กครับผม ขึ้นเหล็กได้พี่น้องมันเสาแล้ว
มันอยู่ในลมขึ้นยกเล็กขึ้น พอหลายแล้ว
ดันเขาอยู่
เดี๋ยว อีกจังหน่อย
โอ้ใส่ระดับตั้งระดับน้ำเรียบอย่างมาตรฐานเลยนะครับผม ตั้งระดับน้ำพี่น้องดึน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  ยัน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  ยันยันยันดึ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 นเห็นดึนดึน ดึนดึน เสา10 ต้นนะครับผมเสาด้านนี้ นั่น10 ต้น
ดันมาข้างอีกก่อน
เสา10 ต้นครับพี่น้อง
ต้นนั้น
เร็วมากนะครับตั้งเสาเร็วมาก เทปูนพี่น้องตั้งเสาเทปูนครับผม ช่างมาทีมเดียวนะครับทีมฝั่งนี้
หมา
เออ
หมา
โอ้หมาบ่ลูกโอ้หมา น้องอามมาเล่นน้ำครับพี่น้องน้องอามมาเล่นน้ำ หยุดแล้วพี่น้องฝน หยุดแล้วนะครับ หยุดแล้วหยุดแล้ว นู่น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  นู่นนู่นนู่นเห็นป่ะใส่ไงเห็นอย่างเนาะ ตืดตืด ตืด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 
เล็กดำอะ
ทีมช่างนะครับ ทีมช่างเพิ่นเฮ็ดเร็วพี่น้องมีแต่ผู้หนุ่มๆครับผม มีแต่หนุ่มๆแข็งแรงแข็งแรงยกเหล็กข้าวเดียวพี่น้อง
ชัง ชัง
อ๋อช้างอ๋อเหนื่อยช้างมาตะลุกมา มา มา ช้างช้าง
ช้าง
อะไรช้างนะ
หมา
อัน ฝนเศร้าละเอาได้พี่น้องมันเอาฝน เอาฝนตกไปอีกแท้แล้วครับผมฝน นี่นะบรรยากาศท้องฟ้าหลัว นะครับ ท้องฟ้าหลัวนี่รถช่างทำกำแพงครับ นี่นะ
ยัง
นั่นนะครับ
ดับมันเย็นเย็น
ไป พาน้องอาไปอาบน้ำก่อนอาบน้ำสะเหล่งมากครับผม อันนั้นนั่ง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 ถาพอเด้อ นั่งถาพอครับใส่ถาพอเด้อ ครับพี่น้อง ของมาเบิงสร้างเฮ็ดเสาโดมครับผมมาเบิงมาแย่งซอยกันครับพี่น้อง ครับผมคลิปนี้กับประมาณนี้ครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้โอ้ดินสุดลงแห้งเลยมึงนี้ บอกพี่น้องสุด นี่สุดใหม่ๆเลยครับ มันไหลลงที่เราต้องห้อยน้ำไหลพี่น้อง น้ำไหลนะครับ น้ำอ๋อ น้ำยังมาได้ตัวนี้น้ำ ยังมาได้อยู่จะได้อุดหูใหม่อยู่ ครับผมเดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งเลยได้พี่น้องเลยอัปเดตกำแพงอัปเดตโดมครับผมอัปเดตช่างทำโดม เบิ่ง อัปเดตความเจริญก้าวหน้าของแสงทองฟินแลนด์ไปถึงไหนแล้วนะครับเนาะ ครับผมคลิปนี้ช่างน้อยพาเพลินก่อนที่ขอฝากไว้สำหรับพี่น้องเด้อพบกันคลิปหน้าครับพี่น้อง วันนี้ขอสำหรับขอขอบคุณ FC ที่ดูคลิปจนจบไม่ข้ามโฆษณาขอบคุณ FC ที่เป็นกำลังใจให้ช่องช่างน้อยพาเพลิน คลิปนี้เอาไว้เท่านี้พบกันคลิปหน้าเท่านี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับทุกครับก็ลูกทุกครับ บ๊ายบายบ๊ายบายบายบ๊ายบาย ทุกจุ๊บทุกจุ๊บทุกจุ๊บ จุ๊บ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  จุ๊บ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  <laughs> น้องอาม